ต่างก็เป็นซุปตาเบอร์ต้นๆของช่องสามทั้งคู่เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีกับพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะซึ่งที่ผ่านมานั้นทั้งสองคนต่างก็มีผลงานในวงการบันเทิงมากมายไม่ว่าจะเป็นงานละครงานถ่ายแบบงานโฆษณางานอีเวนต์มีผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเบลล่านั้นมาโด่งดังเป็นพลุแตกในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสจากนั้นก็รับบทที่ท้าทายความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรงกรรมและอื่นๆที่สำคัญได้รับรางวัลจากเวทีต่างๆนับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียวค่ะส่วนทางด้านของณเดชน์นั้นก็อย่างที่แฟนคลับทั้งหลายรู้กันดีว่ามีความสามารถที่เหลือล้นสุดๆไม่ว่าจะแสดงละครเรื่องไหนเรตติ้งก็พุ่งกรฉูดตลอดอีกทั้งยังน่ารักสินายดีใครอยู่ใกล้แล้วก็มีความสุขไปตามๆกันเป็นกันเองมากๆแต่หลายคนสังเกตหรือไม่ว่าเบลล่ากับณเดชน์นั้นต่างก็เป็นพระนางเบอร์ต้นๆของช่องแต่ว่าทำไมถึงไม่เคยได้แสดงละครคู่กันเลยงานนี้เลยมีคนไปตั้งกระทู้ว่าทำไมการจับคู่กันของณเดชน์เบลล่าแห่งอีสานโพเพื่อลงละครจึงไม่เคยเกิดขึ้นงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาต่อยข้อสงสัยให้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะว่าแล้วทำไมคิดว่าจะคู่กันไม่ได้ล่ะครับยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะลุ้นๆช่องสามคิดช้าทำช้าบางทีก็รอจนทุกอย่างเย็นไปแล้วอุปมาเหมือนคุณถามว่าทำไมทักษิณชินวัตรไม่ร่วมมือกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก่อตั้งรัฐบาลแห่งชาติแล้วบริหารประเทศร่วมกันไปเลยไม่ช้าหรอกค่ะถ้ามาสักปีหน้าหรือปีต่อไปก็ยังไม่ช้าค่ะขอให้มาเนาะคู่กันสักเรื่องอยากดูเหมือนกันค่ะเราว่าเกิดจากผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่มั้งคะในการรับงานจัดคิวต่างๆนานาช่องสามให้อิสระในการรับงานของนักแสดงและผู้จัดที่จะดีลคิวงานดาราซึ่งทั้งคู่ก็คิวยาวเหยียดต้องจองคิวกันเป็นปีๆตามคำสั่งของผู้จัดบางค่ายแต่ก็หวังว่าจะโคจรมาเจอกันสักเรื่องนะคะรอติดตามจ้าณเดชน์กับเบลล่าถูกปั้นมาคนละทางกันณเดชน์ถูกวางภาพลักษณ์ให้เป็นพระเอกสุดหล่อชายในฝันเล่นละครรักๆที่มีความโมเดิร์นค่ายละครที่ทำแนวนี้ผู้จัดเดิมๆพี่จ๋าพี่ดาพี่แหม่มพี่แอนวนไปเป็นค่ายที่เล่นแล้วรับประกันว่าได้กระแสคนเมืองมาปีหลังๆที่ได้ไปเล่นกับค่ายพี่ออฟบรอดคาสต์ส่วนเบลล่าถูกวางภาพให้โตกว่านั้นรับบทที่หนักกว่านั้นปีที่สองที่เป็นนางเอกก็เล่นละครพีเรียดลูกทาสเพลิงชิมพลีค่ายอตุนพพลท้องแล้วแท้งลูกแล้วนะค่ายละครที่เล่นมีทั้งทีวีซีนค่ายนกชายค่ายคิงสมจริงบรอดคาสต์ค่ายนกจริยาค่ายพี่ออฟชนลำพีกันตนาสาขาย่อยยังไปมาแล้วเลยบทที่ได้ก็โตขึ้นเรื่อยๆเพลิงบุญละครผัวผัวเมียเมียไปกรงกรรมอีกเลยยาวเลยดูบทที่ได้รับดูค่ายละครที่ร่วมงานดีเจอกันอยากแต่ตอนนี้กลายเป็นตัวท็อปทั้งคู่ขนาดนี้สักวันช่องคงหาบทให้เล่นด้วยกันเองละจากเรื่องราวในอดีตคิดว่าหลักๆคือเรื่องของผู้จัดการกับผู้จัดการและผู้จัดการกับนักแสดงบวกกับการแคสตามบทที่เหมาะสมและทางเดินของนักแสดงที่ยากจะโคจรมาเจอกันเลยทำให้สองคนนี้ไม่ได้คู่กันเสียทีใดๆเมื่อเวลาล่วงเลยไปอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ขอให้ช่วงเวลานั้นมาถึงไวๆก่อนที่นักแสดงสองคนนี้จะได้เจอกันในบทพ่อแม่แทนนะและอื่นๆ